สวัสดีครับทุกท่านต้อนรับสู่รอริน channel นะครับวันนี้ศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 นานๆมาเจอกันนะครับห่างหายไป 2-3 เดือน เรียกกันภาษาชาวบ้านว่า ขุนแก้วรอรินก็ไปปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ค่อยมาว่ากันวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยือน มาตุภูมิถิ่นเกิดนะครับ ตั้งต้นกันมาถ้า ไล่เรียง หรือว่าสิ่งที่จะพยายามไล่เรียงให้ดูก่อนนะครับปกติเมื่อเข้ามาหน้าบ้าน ผู้ที่อยู่ตามแถบชนบทก็จะมีลักษณะอย่างนี้แหละนะครับ ก็จะบางท่านก็อาจจะเรียกว่าอึมครึมบางท่านก็อาจจะเรียกว่า สดชื่นนะครับสดใสเขียวชอุ่มนะครับ คลิปสั้นๆวันนี้ก็จะเป็นเรื่องต้นไม้ใบหญ้าด้านหน้านี่แหละสัก 2-3 ต้นมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรเยอะแยะนี่ก็ต้นกระถินนะครับดอกแค แล้วก็ส่วนบรรดานี้ก็จะเป็นพวกต้นมะนาวต่างๆนะครับแต่สิ่งที่จะอยากนำเรียนนำเสนอนั้นก็คือว่า ปกติคนบ้านนอกบ้านนาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆความเชื่อนะครับปลูกต้นแคก็แปลว่าคนก็จะได้แคไงดูแลโอ้ยคนก็จะได้ take care ต้องปลูกไว้หน้าบ้านนะอย่าไปปลูกไว้ข้างหลังปลูกไว้หน้าบ้านคนก็จะได้แคเขาก็ถืออย่างนั้นมันก็ได้กินดอกกินผลมันด้วยนั่นแหละเอาถัดมาไอ้ต้นมะนาวเนี่ยก็คือปลูกไว้ตามนั่นแหละแต่ว่าโดยความหมายถ้าเอาเป็นพืชที่เป็นเขาเรียกว่าต้นไม้ที่เป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยนะปลูกหน้าบ้านก็หนึ่งแหละต้นแค ถัดมาอีกมันก็มีหลายต้นไอ้เนี่ยก็เป็นต้นอ้อย คนสุรินทร์ก็จะแต่ก่อนก็เลี้ยงช้างนั่นแหละแต่เขาไม่ให้ช้างกินอ้อยหรอกมันเปลือง กินต้นไผ่ต้นอะไรหลังๆมันก็ไม่มีช้างแล้วแหละมันไปอยู่อยุธยามันไปนั่งให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเอาเสียมสับหัวมันอยู่ ก็ว่ากันไปนั่นก็ต้นแค ปกติต่อมาชาวบ้านก็จะต้นอ้อยมันก็หวานไงเวลาคนเข้ามาหน้าบ้านก็เจอ ความอ่อนหวานความอะไรใช่ไหม นี่ก็จะเป็นต้นยอคนก็จะได้ยกยอปอปั้นเราอะไรอย่างเนี้ย มันก็จะเป็นความเชื่อต้นยอเนี่ยก็สามารถดอกผลกินได้หมดนะครับ ใบนี่เอาไปห่อหมกก็จะอร่อยอร่อยก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างจากต้นข่าที่เอาไว้ห่ออีกแบบหนึ่งนะดังนั้นก็เป็นต้นยอชื่อมันก็มงคลและใกล้ๆก็คือต้นรักนะครับก็จะเหมาะสมกับ ขุนแก้วรอรินหน่อยดอกรักดอกรัก ดังนั้นแปลว่าโดยพื้นฐานถ้าเดินเข้ามาหน้าบ้านขุนแก้วรอรินมันก็จะจ๊ะเอกับไอ้ต้นมะนาวเนี่ยก็คือมันโผล่ออกมาข้างนอกใครก็จะ เลี้ยงบัวเลี้ยงควายผ่านต้นมะกรูดนะครับก็หยิบจับไปได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอันนี้เขาเอาไว้สระผมด้วยนะครับเป็น สิ่งหลักก็เอาไว้สระผมแก้คันหัวแก้อะไรอย่างเนี้ยเอาไว้ทานเอาไว้ใส่ลาบใส่ก้อยได้แน่นอนอยู่แล้วแหละ สรุปนั่นก็คือหนึ่งเข้ามาปุ๊บกระถินนี่ก็คือมันก็เกิดไปตามภาษามันนั่นแหละอันแรกหน้าบ้านปลูกต้นแคนะครับเอาแบบต้นไม้ที่ไม่ใหญ่นะปกติก็ต้นมะยมคนก็จะนิยมต้นมะขามคนก็จะเกรงขามว่าอย่างนั้นแต่ว่ามีแต่คนแก่มันต้นสูงต้นใหญ่เขาไม่ปลูกกันแล้วทุกวันนี้ เนี่ยก็จะเป็นดอกแคเข้ามาคนก็จะได้แคเจออ้อยก็จะได้มีความอ่อนหวานเจอต้นยอก็คนจะได้ยกยอปอป้านเจอ ต้นรักอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เข้าสู่ประตูบ้านเอาทำนั่นละไม่เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับมาทักทายให้ดูนี่ก็ขนุนถ้าอยู่ฝั่งนี้ หม่อมแม่อยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ไม่อยากยังไม่อยากให้เจอหม่อมแม่ยังไม่ได้อยากเป็นดารานี่ก็ขนุนคนจะได้หนุนเสริมหนุนส่งปกติขนุนก็จะปลูกไว้ประมาณข้างบ้านหรือว่าหลังบ้านก็ว่ากันไปอันนี้ก็จะเป็นพวกพืชพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ อ้าวว่ากันอย่างนั้นแหละเดี๋ยววันหลังก็ค่อยมาว่ากันว่าด้วยเรื่อง วันนี้มาเยี่ยมยามถามข่าว บ้านนอกถิ่นเกิดก็จะเป็นว่า ต้นไม้ที่ปลูกไว้หน้าบ้านจะเป็นอย่างไรต้นสูงใหญ่เกินไปมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีสายฟงสายไฟอะไรก็ต้องดูแลนะครับดังนั้นไม้มงคลก็ต้องกินได้ทานได้ด้วยไม่ใช่ปลูกต้นไม้เฉยๆให้ปลวกมันขึ้นบ้านดังนั้นต้นดอกแคแล้วก็กินได้ต้นอ้อยมันก็กินได้แน่นอนละใบยอใบอะไรต่างๆกินได้นะครับดอกรักบูชาพระอะไรต่างๆได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ต้องต้นสูงมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันไม่ได้มีคนหนุ่มคนสาวมีแต่คนแก่กับผู้เฒ่าแหละอยู่บ้านนอกเอ้าว่าอย่างนั้นละสุดท้าย ขอพลังจงอยู่คู่ทุกท่านเสมอนะครับนี่อากาศแดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงปังปังก็เอาดวงอาทิตย์ไปฝากแล้วก็ล่ำลากันนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวาระนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากๆอีกครั้งและสวัสดีครับ